ริงมันต้องอยู่ด้วยกันทั้งตีเว้ยแล้วแบบ
When there's no more room in hell, you
กัน แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ มันตุ๋ยกู
เสียงใครร้องวะ มันไม่เอาแจ็คโก้มา
โอ้ยเหี้ยสโมกโดนวิ่งไล่เป็นฝูงเลยเหี้ย
In the dark, if you're lucky.
มันเล่นยังไงวะให้มันไม่ตายเลยไอ้เหี้ย เสียงมันอยู่ขวา
Fifteen seconds left. Ten seconds left. Five seconds remaining.
น้องหนน้องหนไปน้องหนลง
รอรอรอ กูเนียนมาก
Time for the things of the night to bump back.
กูเนียนมากมาก กูเนียนมากมาก ไหน ไหนนะ
Ten seconds remaining.
เชื่อมอสแบก
คุย
มอสแบก
คุย
ให้คำเดียวครับคุย ทุบแม่ง เรียบร้อยเละเป็นขี้
Someone is tracking you.
แล้วแบบวิ่งกาดเลยเหี้ย
ยิงยิงอ่ะ
ลองแม่งวางแถบ
Just when you thought it was safe to go back to the castle.
มีกับดัก
กูจะเข้าทางอื่น
กูเห็นกูเห็นควันมัน เตือนแล้วเตือนแล้ว มอมอสไปด้วยมอสไปด้วย เฮ้ยมันมันเล่นห้องน้ำเหมือนกันว่ะเล่นห้องน้ำเหมือนเดิมเดี๋ยวกูรัดเดี๋ยวกูรัดแม่งไง อยู่ไหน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 
ครับ
ชี้กับดัก อ้อมหนีควายมันโชว์โง่เหี้ยอะไร อาลาวะบา เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยตายหนึ่ง ตายไอ้เหี้ยเต็มเต็มหมอหมอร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 อยังอยู่ยังอยู่ มีอีกตัวหนึ่ง
They tampered with nature.
เรียบร้อย ทุบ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 ขวามก่อนไปทุบต้อง ขวามก่อนไป
Now they must pay the price.
เคลียร์กัน
เย้เนาะ ตึง
โคตรเท่เหี้ย
หัวอะไรสัตว์ ตายไปหนึ่ง
บุฟเฟ่ต์ไอ้เหี้ยมาเป็นบุฟเฟ่ต์เลยอะ
จีคือล่องหนเหรอ
เออลองหนแล้วแม่งแบบติดยูเซนโวอะ หาที่หาที่เล่นก่อนนี่กูเล่นตรงนี้แหละ
Survive, and afterwards feast.
เนี่ยการแค่กูอยู่เนี่ยกูรอดเลย
โอเค
อยู่หามุมที่แบบ
ไอ้ตอนนี้ ไอ้ตอนนี้สะดุดชัวร์
มันไม่ได้เอาไลออนมาไม่ได้เอาไลออนมา
โอ้ แล้วกูทำอะไรบ้างเนี่ยซ่อนเหรอ
ต้องซ่อนเล่นซ่อนหา
ไอ้สัตว์แล้วออริกไอ้เหี้ย
กูหลบเนียนอะ
จีตอนวิ่งมันมีเสียงปะ
มีคนโดนกับดักกู ชั้นบน มีคนตีกับดักไมโซซี่ มีคนอยู่บนหัวกูเลย
กูติดยูเซนโบแล้ว
เชี่ยมันตาบอดมองไม่เห็นกูจริง ประเด็นคือมันมีพอไงไอ้เหี้ย
กูกูน่าจะหนีเผาออกมาได้แล้ว
รอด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 
เอ้ยติดกับดักหนึ่ง
ตีกับดัก กูโดนแท็ก
It walks, it stalks you.
กูอะไรสัตว์
Fifteen seconds remain.
ก็ลองตามกูดู
Ten, nine,
ดัก
eight,
ดาวไอ้สัตว์อันนี้อันนี้เจ็บจริงอันนี้เจ็บจริง
five seconds remain.
การกูรอด การกูกับมึงรอดการ What the fuck What the fuck
The sun had set.
What the fuck
Forever.
ไอ้เหี้ยการ
You were being followed.
มึงดูตอนจบ เออ
Someone.
ออลิกก็ต้องเดินดันเว้ยออลิกต้องเดินดัน ตอนนี้กูดักหน้าต่างอยู่ นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว เออกูเจ็บกูเจ็บไอ้สัตว์เลือดสามร้อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนตกลงมา
แตก
เรียบร้อยตายไปหนึ่ง
นี่นี่นี่ นี่อยู่นี่ตรงนี้เลยมันล่องหนหายไปแล้ว
Rush rush go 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 go
ยังอยู่ยังอยู่สองตัวอยู่สองตัวอยู่ห้องน้ำสองตัวอยู่อยู่อยู่เท่าอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ไปไป
ใครจะดันให้มันกลัวใครใครเลือดเชี่ย
เลือดกูเหลือสามสิบอะ
กูเอง กูเองมีมีตัวลาซิพี่กับอีกตัวนึงคือลาสโมกวะ
สโมกในนั้นมีสโมก
กูเอง กูเอง เดี๋ยวกูเอง
Fifteen seconds left.
กูเอง กูเอง
Bro N T bro
กูเองกู กูเอง
go go.
They tampered with
กู
โอ้
nature.
เองไอ้สัตว์
เออ
กู เองจบปัญหาไอ้เหี้ย
Now they must pay the price.
แตก เนี่ยไม่รู้ตอนนี้กูอยู่นิ่งๆ
กูแกล้งออลิกแล้วกันเฮ้ยแม่เย็ด ไอ้เหี้ยออลิกควายมันมันนึกไอ้เหี้ยมันโง่
ไม่รู้ว่าตายไปสามกับไอ้เชี่ยครับขันอันหนึ่งอะ
Just when they thought they were almost free.
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งใต้ใต้กูเนี่ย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  เดี๋ยวกูตอบแฮทเดี๋ยวกูตอบแฮทไปไอการการไปดักมันใต้ใต้นะ
เราวิ่งวิ่งไปหาวิ่งไปหาอยู่ โอ้
The lucky ones die.
ถ้าตายเออเงียบเงียบเออบัตบัส
นิสสันโอเชียนเกตเนี่ย
Fifteen seconds remaining. Ten seconds. Five seconds. The gates are open. The world is next.